วันนี้ คุณหมอมาเยี่ยมน้องใบบัวนะคะ
ไอ้นั่นละ เออ ฟังเลยจ้ะแต่เอามาดูใหม่ไหมคะ
ไม่เอาอ่านกับตัวเลยครับ
เขาเช็ค
จ้ะ
จับให้
ได้
อ๋อ
หน่อยครับ
จับเลยคุณหมอก็ได้
<laughs> อาเจ้าอ้วนมาเร็วมาตรวจสุขภาพประจำปีก่อนประจำเดือนก่อน
ผู้ใต้หมอจะดู
เดี๋ยวคุณหมอก็จะให้วิตามินซีแล้วก็ยา บำรุงร่างกายอะไร
ที่หายอยู่ห้องหน่อย
อยู่
<laughs>
900
กลัวจิบไม่กลัวจิบหายกระเซ็ดเลยบัว
ขอกล้วยกินอย่างเดียวเลยนะคะ
บางทีแบตหมอมันอ่อนอ่านไม่เจอ900
จ้ะ
วันนี้เด็กอ้วนจะขอ ยาบำรุงอะไรคุณหมอไหมคะ
มันนี่ก็ไอ้ยาใดน้ำมันสรุปคือยาดำน่ะ
ครับผมเดี๋ยวจัดไว้ให้ครับผม
วิตามินซีขาดไม่ได้เลย
เอ้ยวิตามินซีแม่นอยู่ดอกคุณหมอเอ้ยเพราะวิตามิน
ต้องกินอยู่ทุกวัน
ครับผม
คือว่าเลย ส้มส้มเปรี้ยวๆนั่น
54851
ยาถ่ายพยาธิกินได้ไหมคุณหมอ
ได้ครับเดี๋ยวจัดให้
น้องบัวยังไม่ได้ถ่ายเลยเลยค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวให้ถ่ายพยาธิบำรุง
กินได้เลยไหม
ไว้
จ้า
เดี๋ยวผมไปจัดยาให้ครับ
ค่ะ
จ้าโอ้ขอบคุณหลายๆคุณหมอ
วันนี้คุณหมอจัดยาอยู่นะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่ต้องฉีดอะไรก็ได้ว่าก็เน้นวิตามินซีนะคะแล้วก็ ให้เด็กน้อย เราก็ดูแลลูกของเราดีอยู่แล้วค่ะก็ไปเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณคุณหมอที่เอ็นดูใบบัวแวะมาเยี่ยมใบบัวนะคะ ได้วิตามินซียาดำค่ะแล้วก็น้ำมันเซลุก คุณหมอ
ทำนี่ตัวคุณหมอ
นี่ค่ะได้อย่างหลายอย่างเลยค่ะแม่
จ้า นี่แหละทั้งยาบำรุงทั้งยาหนวดผ้าอันนี้จะส่งไปให้พ่อ ส่งเอาไปให้พ่อไป ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่มาบริการขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาตรวจสุขภาพ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อคุณหมอจ้า
ให้กับเจ้าบัวนะคะ ได้มา ได้ยาถ่ายนะคะแม่มีอะไรบ้างพ่อควันให้แม่ดูมียาอะไรบ้าง มียาถ่ายนะคะวันนี้เราจะให้ลูกสาวกินยาถ่ายนะเพราะว่า
ยาดำ ยาดำแล้วก็
ตั้งแต่คลอดยังไม่เคย
นี่จะเป็น
ถ่ายพยาธิเลยวิตามินซีนะคะแล้วมียาดำมีวิตามิน
วิตามินซี
อันนี้ยาดำนะคะเวลาถ่ายท้อง แล้วก็มีวิตามินบำรุงด้วยค่ะนะคะให้เจ้าอ้วนไว้นะคะ นี่ค่ะตอนนี้เรากำลังจะให้ใบบัวกินยาถ่ายพยาธินะคะวันนี้ค่ะ5 เม็ดพร้อมกันทีเดียวนะคะวันนี้ มาดูใบบัวกินยาถ่ายพยาธินะคะในรอบ
กินมาก่อน
2 ปี7 เดือนนะคะ
อ่ะ
เก่งมากนะลูกนะ
ไหนวะ
เด็กน้อยเก่งมากเลยอู้มีผายลมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ FC ที่เข้ามาชมก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบบัวหน่อยค่ะ
ค่ะสวย
บ๊ายบายค่ะ
หมดแล้วอู้หิวแห้งหิวแห้ง
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ค่ะสวย <laughs>